ค่ะก็จากที่เมื่อวานลูกกอล์ฟได้ไปเข้าร่วมงานสัมมนาลึกจริง ๆนะคะ เกี่ยวกับกองทุนรวมนะคะ วันนี้ลูกกอล์ฟจะมาสรุปเป็นหัวข้อสำคัญสำคัญนะคะ เป็นใจความสำคัญที่ลูกกอล์ฟได้จากงานเมื่อวานนี้ค่ะ ประเด็นแรกเลยนะคะ เป็นคำถามที่ลูกกอล์ฟเจอเข้ามาบ่อยมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็คือกองทุนจีนค่ะ หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ซื้อกองทุนจีนไปแล้วนะคะ ก็อาจจะมีความกังวลใจว่าเอ้ยราคามันลงมาเยอะมากๆเลยเนี่ยควรจะขายออกไปเลยดีไหมหรือว่าควรจะถือต่อไปดีสำหรับคนที่เข้าซื้อกองทุนจีนแล้วนะคะ ก็ขอให้มองเป็นระยะยาวไปค่ะ เพราะว่ายังไงในระยะยาวเนี่ยตลาดจีนเขาก็จะกลับมาเติบโตได้อยู่แล้วนะคะ ให้ถือไปยาวๆก่อนค่ะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เริ่มซื้อเลยนะคะ ก็อาจจะมองเป็นกองทุนตัวอื่นที่น่าสนใจมากกว่าอย่างเช่นกองทุนอินเดียนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมาแรง เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยประชากรของอินเดียเนี่ยเขาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะแซงหน้าจีนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเทียบระหว่างอินเดียกับจีนเนี่ยอินเดียจะมีความค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากกว่าในเรื่องของการ diversify ความหลากหลายของประชากรนะคะ เพราะว่าเขาอะต้อนรับแขกจากข้างนอกประเทศเขาเข้ามาด้วยค่ะ และสำหรับใครที่ถือกองทุนเวียดนามอยู่นะคะ ก็เหมือนกันกับจีนค่ะ ก็คือให้เน้นถือไประยะยาวนะคะ เพราะยังไงเนี่ยประเทศเขาเป็นประเทศเกิดใหม่เนาะเป็น emerging market ก็คือยังสามารถโตไปได้อีกนะคะ ถ้าใครที่เข้าซื้อแล้วก็ขอให้ถือในระยะยาว แล้วก็แนะนำเช่นเดียวกัน ถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าซื้อ ช่วงนี้ก็คือตัวที่น่าสนใจจะเป็นกองอินเดียนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ลูกกอล์ฟก็กำลังเตรียมตัวจะไปงาน Finnomena FA Summit ปี 2023 นะคะ เดี๋ยวลูกกอล์ฟจะถ่ายวิดีโอเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย